ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมูจะมาชวนทุกคนค่ะ จัดฉากหรือว่าเซตฉากถ่ายรูปแบบง่ายๆสไตล์ Pinterest หรือว่าสไตล์ minimal แบบ cool ๆที่วัยรุ่นทุกคนชอบกันนะคะ ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดเนาะ เราทุกคนน่ะต่างไปเที่ยวไม่ได้ทำได้แค่เที่ยวทิปกันอยู่นะตอนนี้เนาะ เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีกิจกรรมอะไรทำแก้เบื่อนะหมูก็เลยมาชวนทุกคนนะคะมาจัดฉากหรือว่าเซตฉากค่ะ เพื่อจะได้มีภาพไปอัปเดต profile กันนะคะ โดยอุปกรณ์ในวันนี้ที่หมูมีนะคะ หมูก็ใช้ของที่มีอยู่ภายในบ้านนี่แหละมา ดี ไอ วาย ทำเป็นฉากถ่ายรูปแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อกันมาแพงๆอะค่ะทุกคน แล้วก็เน้นใช้แสงจากธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องจัดไฟแบบว่าสามมุมแบบคลิปที่แล้วเนาะ วันนี้เน้นเป็นแสงไฟจากธรรมชาติแล้วกันนะคะทุกคน ว่าแล้วไปจัดฉากกันดีกว่าค่ะ อุปกรณ์หลักๆสำหรับใช้ในการจัดฉากของหมูเนี่ยมันจะมีเป็นแบบนี้ค่ะราวตากผ้าเห็นไหมเอ่ย อ่ะอ่ะให้ดู มันจะเป็นราวตากผ้าแบบอันเล็กนะคะทุกคน หมูคิดว่าทุกคนน่าจะมีแหละ แล้วก็ตัวที่แขวนกระเป๋าหมูใช้สองอันนะคะ ที่แขวนกระเป๋าเนี่ยที่บ้านหมูมีค่อนข้างเยอะ ห้องพี่สาวก็มีห้องตัวเองก็มีข้างล่างก็มีเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยภายในบ้าน พอทุกคนมาถึงก็จะแขวนแขวนแขวนทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์หลักอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนี่เลย ผ้าปูที่นอนนั่นเองนะคะ ผ้าปูที่นอนของหมูเนี่ยหมูจะเน้นเป็นสีขาว ด้วยความหมูชอบให้เตียงตัวเองเป็นสีขาวหมูก็เลยซื้อผ้าปูที่นอนมาค่อนข้างเยอะ วันนี้ใช้สองผืนนะคะ ผืนแรกจะคลุมตัวที่แขวนกระเป๋ากับราวตากผ้าด้วยอ่ะคลุมให้มันเป็นฉากนึกออกไหมและอีกผืนนึงจะเอามาปูพื้นด้านล่างค่ะ แล้วพ็อปของเราในวันนี้หมูจะใช้เป็นนี่เลยกระถางดอกไม้นะคะ ตัวนี้นะคะเอาไว้เป็นพ็อปในการถ่ายรูป หรือใครจะใช้แบบนี้ นี่อ่ะเป็นกระถางต้นไม้ก็ได้เหมือนกันไม่ติด เออเนี่ยแหละง่ายมากในการทำฉากถ่ายรูป เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหมูทำยังไง ไปกันค่ะ เริ่มเลย ลุย ขั้นตอนแรกนะคะ หมูจะใช้ผ้าปูที่นอนเนี่ยค่ะ ผืนแรกนะคะ เอาไปคลุมตัวที่แขวนกระเป๋าสองฝั่งนะคะ แล้วหมูจะใช้ตัวราวตากผ้าเนี่ยเป็นตัวดันผ้าออกมานะคะ เพื่อให้ผ้าเกิดมิติ ไม่ให้มันแบบว่าจมกลืนไปกับตัวกำแพงมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าตัวผ้าเนี่ยมันจะมีมิติมากขึ้นนะคะ มันจะไม่กลืนเข้าไปหรือว่าไม่บุ๋มเข้าไปที่กำแพงนะคะ ทุกคนนี่แหละคือประโยชน์ของเราตักผ้านะคะ คราวนี้เราก็เริ่มปูผ้าด้านล่างกันนะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยเราอาจจะมีการนอนกับพื้นหรือว่าจะนั่งกับพื้นอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเราเก็บรอยนะคะ ทุกคนอย่างเนี้ยมันมันเลยขึ้นมาเห็นไหมทุกคนจะเห็นค่ะเราตักผ้าตรงนี้ปะเนี่ยใช้ตัวขาเราตักผ้าเนี่ยยึดไว้ ยกไว้อ่ะทับมันไว้อย่างนี้เลยค่ะอ่ะมันก็จะไม่ไม่เห็นรอยละเนี่ยประมาณนี้นะคะทุกคน ก็นี่ปูด้านล่างเลย ก็จัดฉากหรือว่าเซตฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้นะคะหมูอยากเพิ่มกิมมิคให้กับรูปของหมูหมูก็เลยใช้เก้าอี้ไม้ตัวนี้นะคะ เป็นสไตล์แบบ minimal เนาะที่หมูชอบอะเป็นสไตล์สีน้ำตาลอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเอามาทำเป็น prop ในการถ่ายรูปนะคะ คราวนี้ถามว่าเก้าอี้เนี่ยจะทำเป็น prop ถ่ายรูปได้ยังไง โอเคเดี๋ยวหมูมาแชร์ท่าสำหรับถ่ายรูปเลยนะคะ เอาแขนนี่วางไว้อย่างนี้ นี่ แล้วก็อีกแขนหนึ่งทำให้เป็นสามเหลี่ยม เพื่อให้ดูตัวเองไม่อ้วน แล้วเอาตัวเองแนบลงไปอย่างนี้กับกับตัวเก้าอี้ค่ะอย่างนี้ แล้วก็ถ่ายรูป ไม่ต้องนอนชิดอย่างนี้นะคะทุกคน เอาแค่แบบอิงอิงอ่ะ ต่อไปหรือว่าจะเป็นท่านี้ก็ได้ ตัวนี้นี่คือเป็นท่าประจำของมูเลยนะคะ แขนก็ยังเป็นสามเหลี่ยมอยู่นะ ทุกคนตอนนี้มันก็ยังอยู่ที่เก้าอี้เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เราจะถ่ายรูปเนี่ยหมูอยากจะให้แบบว่าโคลสอัพไปที่ตัวผ้าโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ วิธีถ่ายรูปหมูก็จะเป็นท่าแบบนี้เหมือนกันค่ะ ได้มาหนึ่งรูป ประมาณนี้หรือก็อย่างนี้ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ยกขาขึ้นมา นั่งชัน แบบนี้ แยกให้ออกนะคะ ระหว่างลำยองกับการถ่ายภาพ minimal อืมโอเคค่ะ เราก็ได้ไปแล้วหนึ่งเซตนะคะสำหรับถ่ายภาพกับเก้าอี้นะคะ แล้วเราก็จะมาแชร์อีกภาพหนึ่งที่มันเหมือนกับตัว Pinterest นะคะ เหมือนภาพตัวอย่างที่หมูออกมา เขาก็จะทำท่าอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ แล้วเราก็เอียงตัวไป อ่ะ แล้วก็ถ่ายรูป หรือจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาขาว่างขาหนึ่งห้อย แล้วก็ถ่ายรูป ท่าต่อไปนะคะจะเป็นถ่ายรูปกับพ็อปนะคะ อย่างในแบบเนี่ยเขาก็จะมีเป็นกำดอกไม้แห้งไปใช่ไหม ซึ่งหมูไม่มีไง หมูก็จะมีเป็นกระถางต้นไม้อย่างนี้นะคะ หมูก็จะทำแบบนี้ อ่าเหน็บไว้ที่ข้างนี้นะคะ แล้วตัวแบบเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ของเราก็นิ่งๆไปก็ได้ค่ะ สไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ หรือว่ายิ้มแบบนี้ก็ได้ โอเค ประมาณนี้นะคะ ในการถ่ายรูปหรือจะเอียงหัวประมาณนี้ค่ะ โอเค มันก็จะได้อีกสไตล์หนึ่งในการถ่ายรูปนะคะทุกคนเอ่ออย่างเงี้ยหมูตีวงกว้างหรือว่าทำมุมกว้างให้เพื่อนๆเห็นนะคะ แต่เวลาหมูถ่ายรูปจริงหมูจะ close up เข้ามาใกล้ตัวอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปหมูจะทำภาพขึ้นให้ดูนะคะว่าหมูถ่ายไว้เป็นยังไงนะคะ ต่อไปค่ะก็ท่านั่งกับพื้นนี่แหละ เราอะลองเอาตัวต้นไม้พ็อปของเรานะคะมากอดไว้อย่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปก็ได้นะคะ นี่ หรือใช้ตัวต้นไม้เนี่ยเอามาบังที่เลนส์ไว้อย่างนี้ค่ะทุกคน คือน้องต้นไม้ปลอมเนี่ยมันสามารถดัดได้ใช่ไหม เราก็อะเอาแค่เนี้ยมาบังที่เลนส์ไว้ นิดนึง เออ ประมาณนี้อะอย่างของหมูก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็ขยับตัวเองเข้ามา close up ใกล้ๆกับรูป แล้วก็อยู่ประมาณนี้ ก็ได้ อืม ต่อไปนะคะ มันจะเป็นท่าสำหรับที่ว่าอ่ะนางแบบเขาจะนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีดอกไม้ปลอมใช่ไหมคะ แต่หมูไม่มีค่ะ หมูก็จะมีเป็นเอ่อใบไม้สีเขียวแทนละกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำดูค่ะ อ่า ทุกคนเห็นไหมคะ คราวนี้เรามีเป็นดอกไม้สีเขียวแทน อุ้ยกิฟอืม เนี่ยเรามีเป็นดอกไม้สีเขียวแทน เราก็เอามาพาดหน้าเราอย่างนี้ หรือว่าเอามาไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเอามาเป็นแค่อยู่ส่วนหนึ่ง ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้เนี่ยอะเอาประมาณเนี้ยอะ อะไรอย่างเงี้ยว่าว่าว่ากันไปอะ close up มาที่ใกล้หน้านิดนึง แล้วก็ถ่ายรูปค่ะ แค่นี้โฟกัสไปที่กล้อง จิกกล้องให้แตกอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการจัดฉากถ่ายรูปในวันนี้นะคะ หมูก็พยายามหาของที่มีอยู่แล้วภายในบ้านนะคะ มา adapt หรือว่า ดี ไอ วาย นะคะทำให้มันเกิดประโยชน์ ก็มองซะว่าเป็นกิจกรรมแก้เหงาในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็ใครที่ไม่มีอะไรจะทำหรือว่าไม่รู้จะทำอะไรในช่วงนี้หมูก็แนะนำเลยค่ะ การจัดฉากถ่ายรูปเล่นภายในบ้านเพื่ออัปเดตภาพ profile อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นกิจกรรมแก้เบื่อได้จริงๆนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมูด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สัญญาว่าจะนำคลิปดีๆ หรือว่าคลิปที่มีประโยชน์นะคะ มาแชร์ให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย